สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ อ่ะสามเครื่องวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสเปคอะไรไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ สาม เครื่อง สามตายวันนี้detail แต่ละเครื่องนี่น่าจะแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ เริ่มที่เครื่องแรกครับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นสายแบบ ใช้คำว่าอะไร interior แล้วกัน นะ ตัดต่อออกแบบภายในอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าพวกนี้เยอะเพราะว่าเขาเน้นใช้คอมในเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ อยากเล่นเกมบ้างในบางมุม แต่ว่าเน้นทำงานสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะประกอบมาก็ตามนี้ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นะ Intel ไอ ห้า สิบสี่ห้าร้อย สิบสี่ core ยี่สิบ thread Turbo อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมเป็น Apacer Nox ครับ สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส ห้าพันหกร้อย ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel ครับ แล้วก็มีชุดสายถักครับ สายถักสีดำเนี่ยตรง ยี่สิบสี่ pin ที่ตัว Motherboard เนี่ยเป็น Hyperzen นะครับ ตามนี้แล้วก็หวีจัดสายอ่ะให้เรียบร้อยเลยนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับอ่ะเอางี้แล้วกัน กระจกเนี่ยมันเป็น สาม ส่วน ผมขออนุญาตให้ดู เปิดไงวะ อ่ะโอเค นี่ นะครับ ผมขออนุญาตให้ดูอย่างนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ยแกะออกง่ายครับ อย่างนี้ คือกระจกเนี่ยเนาะทั้ง สาม ส่วนที่ผมบอกอะ่ะมันมีฟิล์มนะครับ มันมีฟิล์มนอกฟิล์มใน ดังนั้นแล้วเนี่ยมันถ้าคุณอยากแบบใสๆอ่ะคุณต้องไปลอกฟิล์มเว้ยมันถึงจะใสอ่ะผมให้ดูอย่างนี้เลยแล้วกัน จะได้ชัดๆนะครับอ่ะโอเค เอ็ม ทู เนี่ยเป็น NVMe นะ ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกเคฟลูกค้าเขามี เอส เอส ดี SATA อยู่แล้ว เดี๋ยวเขาไปใส่เพิ่มเอาเอง หรือว่าถ้าเกิดว่ามี เอ็ม ทู ก็สามารถใส่เพิ่มได้นะครับผม Motherboard ตัวนี้คือ บี เจ็ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Gaming Plus Wi-Fi เอ็ม เอส ไอ นั่นเองนะครับ ตามนี้มีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง Bluetooth แล้วก็มีโปรแกรมปรับไฟต่างๆ ผ่านโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Center ได้นั่นเองครับ ชุดน้ำเนี่ยเป็น สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม นะครับ จากแบรนด์ Thermaltake นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สามหกศูนย์ นะครับ สามหกศูนย์ ที เอช เป็นตัว Snow Edition นั่นเองครับ ตามนี้ปรับไฟปรับอะไรได้หมดอยู่แล้ว แล้วก็การ์ดจอเนี่ย อันนี้เป็นไฮไลท์เลย เป็นการ์ดจอสายทำงานนะครับ นั่นก็คือการ์ดจอ ASRock Steel Legend Intel เอ อาร์ ซี บี ห้าแปดศูนย์ นั่นเอง เป็นตัว สิบสอง จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองนะครับผม เป็นตัว สาม พัดลมตามนี้เท่มากๆนะครับ นี่ Intel เอ อาร์ ซี ใครสายทำงานเนี่ยผมแนะนำต้องเป็นรุ่นพวก เอ อาร์ ซี เท่านั้นนะครับผม มันจะทำงานได้แบบ เต็มประสิทธิภาพแน่นอน แต่ถ้าถามว่าเล่นเกมได้ไหมก็เล่นเกมได้นะครับ แต่frame rate มันอาจจะไม่ชัดพวกตระกูลที่เป็นพวก อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ อ่ะโอเค ตามนี้แล้วก็ในส่วนของตัว power supply ตัวนี้ใส่เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ Mega Max เฮ้ยโทษทีครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ Sigmatech นะครับ แปดสิบ พัทไว้ เคสก็เป็น The Tower สามร้อย Thermaltake นั่นเอง ประกอบมาก็ จบสวยงามลงตัวตามนี้นะครับ พวกกระจกเนี่ยที่ผมบอกอ่ะมันแยกได้ สาม ส่วนใช่ปะแล้วก็ด้านข้างนี้ข้างเนี้ยคือแยกได้หมดเผื่อคุณอยากทำอะไรเพิ่มเติมในอนาคต ข้างบนก็เปิดได้นะครับ เคส Thermaltake Tower สามร้อย ให้พัดลมมา สอง ตัวนะครับ ก็คือพัดลมด้านบน หนึ่งร้อยสี่สิบ มม สอง ตัวนั่นเองตามนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถใส่พัดลมได้นะครับ ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ มม หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ มม เลือกได้นะครับ ว่าคุณจะวางพัดลมอะไร หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่จริงๆ ข้างหลังอ่ะมันใส่พัดลมเพิ่มได้อีกนะนะตามนี้อ่ะโอเค เครื่องนี้จบนะครับ ต่อมามาดูเครื่องนี้ครับ งบกำลังดีครับ เครื่องนี้ไม่เกิน สามหมื่น สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ สองแปดแปดเก้าศูนย์ Intel ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ครับ เป็นตัว สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะ แล้วก็แรมเนี่ยเป็น เค ส สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus หกพัน ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel ครับ เอ็ม ทู เป็น NVMe ครับ ความจุก็อยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นั่นเองครับ ดับเบิลยู ดี Blue ครับ เป็นตัว เอส เอ็น ห้าแปดศูนย์ นะครับ ตามนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ชุดน้ำเนี่ยเป็น สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ไอ ดี Cooling เอฟ เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ ไอ เอ็น เอฟ นั่นเองครับ เป็นสีขาว ปั๊มน้ำสวยมาก ตามนี้เห็นกันบ่อยอยู่แล้ว ตัวเนี้ย แล้วก็การ์ดจอตัวนี้คือ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับ เป็นตัว แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก สาม พัดลมตามนี้ อ่ะ โอเคครับ Motherboard นะครับ เป็นตัว บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม จากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ เป็นตัว ดี ดี อาร์ ไฟว์ นั่นเองนะ ตามนี้นะครับ แล้วก็ power supply ครับ power supply เป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ไอ ที Sonas นะครับ เป็นตัว แปดสิบ พัท Go หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ บอนหรือ Go วะตัวนี้ แปดสิบ พัทบอนนะครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอน ไอ ที Sonas อ่ะ โอเคครับ เคสตัวนี้คือ Panorama Z Pro White นั่นเองครับ อ่ะ พัดลมใส่ได้เพิ่ม สอง ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ข้างล่างตรงนี้นะครับผม แล้วก็ชุดน้ำเนี่ยมันรองรับ max อยู่ที่ สาม ตอนนั่นเองนะ ก็เป็นทรงแบบกระจกโค้ง ปรับไฟผ่านรีโมทเครื่องนี้นะครับ อ่ะ โอเค จบเรียบร้อย สองแปดแปดเก้าศูนย์ เครื่องนี้ก็เอาไปเล่นเกมทั่วๆไปทำงานทั่วๆไป ต่อมามาดูเครื่องนี้ครับ Tsunami Protector Bomb ใครชอบเคสแนวแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดฝาเครื่องให้ดูเนี่ย ฝามันจะเป็นอย่างนี้ เป็น acrylic smoke นะครับ แล้วก็มีรูระบายความร้อน รูระบายอากาศตรงนี้นะครับผม อ่ะ ประกอบมาก็ จบเรียบร้อยตามนี้นะครับ ขอเปิดฝาโชว์เลยแล้วกันนะ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ ตรงเนี้ยมันเอาไว้ใส่ชุดน้ำได้ สอง ตอน ถ้าคุณอยากใส่ในอนาคตนะ แต่เครื่องเนี้ยเป็น sink เดิมๆ ไม่มีอะไรนะครับผม หรือถ้าไม่ถ้าไม่ใช้น่าจะถอดออกได้มั้งดิวถอดได้ใช่ไหมไอแผ่นเนี้ยถอดได้นะเผื่อเกะกะนะครับ อ่ะโอเค สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ เป็นตัว หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ จิกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมครับ แรมเป็น Viper Gaming Patriot ครับ สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันหกร้อย นั่นเองก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel ครับ แรมสวยมากเลยนะ ลองดูนะครับ sink เป็นเป็น sink เดิมครับ sink เดิมของ ซี พี ยู เลย เพราะว่า ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ Sink เดิมก็เพียงพอเอาอยู่นะครับผม อ่ะโอเค motherboard ก็เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองครับ เอ็ม ทู NVMe ครับ ห้าร้อยสิบสอง จิก เคฟนั่นเองตามนี้นะ แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้คือ Gigabyte ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เป็นตัว แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก สอง พัดลมตามนี้นะ Power Supply ครับ Power Supply ตัวนี้เป็นขอดูก่อน มันบัง เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ Xigmatek ครับ เคสก็เป็น Tsunami Protector Bomb พัดลมด้านหน้า สองร้อย มม หนึ่ง ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ข้างหลัง หนึ่ง ตัว จบเรียบร้อยอย่างที่ผมบอกนะ คุณจะใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เสริมข้างบนนี้ก็ได้ หรือจะใส่เป็นชุดน้ำสองตอนก็ได้ หรือจะใส่เป็น sink ลมก็ได้ เคสมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ของมันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ จบเรียบร้อยครับ สามเครื่อง สามตาวันนี้ก็happy ending ครับ งบเท่าไหร่อะไรยังไง ทักมาคุยกัน BossPC ก็ยินดีให้บริการนะ แล้วก็พวกโปรโมชั่นเดือนพฤษภาเนี่ย ลองคุยที่แอดมิน จัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน ใครอยากได้คอมเซ็ตคอมประกอบนะครับ ไป stream เกมทำงานเล่นเกม render หรือทำอะไรก็แล้วแต่ แอดมินพร้อมให้บริการคุณตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้า ทุ่มในทุกๆวัน โทรหาก็รับสายในเวลาดังกล่าวนะครับ เรื่อง service ไม่ต้องห่วงครับ ดูแลหลังการขายกันเต็มที่ดูแลกันไปยาวๆอยู่แล้ว ฝากด้วยแล้วกันครับชื่อบอยพีซีครับ